โอ้
โอเคกล้องอัดอ่านไหม
โอเคอ่านอ่านโอเคมา
อ่านละ อ่านยังว่าไอ้เหี้ย อ่านแล้วโอเคมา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 
มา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 
วันนี้ไฟเตอร์น็อตอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
อ่าอยู่กับผมไฟเตอร์คริสโตครับ
โอ้ยเฮียเปลี่ยนชื่อทุกวันเลยนะมึง มาสัตว์กองเรียบร้อยมา
กลัวคนดูกลัวคนดูลืมไง
มาเปิด
กลัวคนดูจำได้
โอ้ย
คนเล่นมัสยาคนเล่นมัสยาเนี่ยที่เขาที่เขาไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้เพจผมอะ แบบเผื่อจะ
อืม
inbox มาแล้วแบบคุณเล่นมัสยากากจังเลยครับ
โอ้ยอนาถแท้โดนหนูแทะมาเดี๋ยวกูจะหนูแทะมึงรอบนะ เปลี่ยนมือสามใบ
เปลี่ยนสี
คือคือไต มาพลิกชีวาไว้ตรงกลางจะได้หยิบง่าย
อืม
สับปุระ อย่าได้ชิวๆไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบโอ้ไอ้เชี่ย
โอ้ ย ตี สองจีนอ่ะตีเลยสองจีน
แบบแปลกอะไรอะ shortcut อะ
แกดำคู่คู่ใจใจทุกวัน มา
มา
สายแล้ว
เดอะเวทการ์ด
แวนการ์ด
วันนี้แหละชิรานุยจะมาแก้แค้นไอ้หนูบ้าน
อืม มา
มา
หลังชูกัน
ไปยิงชุบ
ชุก อืมเทิร์นนี้ขอเริ่มหลัง
โอเคเข้า turn draw ride skill ตัวเริ่ม draw จากนั้นเปิดห้าเออเปิดเจ็ดหาชิรานุย อืม
โชว์เพื่อความมารยาทที่ดีโชว์ให้คู่แข่งดูด้วย
อืมเลือกไม่ถูกเลยเลือกร่างไหนเดียวไม่เลือก
ไม่เรียกดี
ไม่เลือก
ต้องสับของเรา
อืม
ต้องตัดตัด
จบจบเธอแล้ว
ดอ และไม่ตัวสามัญเราอยู่ฟิกชิลตัวหนึ่งสกิลเซิร์ช โดดหมายเลขหนึ่งลงมา ติดละ แพ้เลย
อืม
ประเด็นนี้ไม่ต้อง
ระวังจะไม่มีเล่นนะครับ
อ่ะหมื่น
ปอย
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 หนึ่งวัน
เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งวันนี่ไงไอ้ไปอะ
หนึ่งวันนี้
โอ้ยโอ้ยลืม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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อยเช็คไม่มี
เอาไม่เป็นไรละ อ่ะเนี่ยได้หนึ่งละไป
ให้หมื่นห้ามิด
เออฟอน โซบัสหนึ่ง เอาเขาโซ เซิร์ช แต่ไม่เซิร์ชสับกอง เซิร์ชแต่หยิบก็ได้ไม่หยิบก็ได้นี่
โอ้โหเว้ยเขาบอกว่าเลือกไม่เกินหนึ่งใบอะเนาะ
หนึ่งใบ อืมใช่วะ เออใช่เริ่มไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเคจบเลยเนาะเขา
จบเทิร์น
turn draw ride มีแค่ตัวเดียว เว้ยแล้วเป็นตัวดุด ride ด้วยเก้าพันตี van
ไหนหนึ่ง
ride check ไม่มี
stand and
จบ turn มา
draw เดี๋ยวทำไมฟิชิวแม่นี้วะไอ้เหี้ยฟิชิวกูกลายร่าง
เออ ดูควิกชิลต้องตีฮิตก่อนนะถึงจะได้
มามาเป็นมาเรื่อยๆ อืม
spoil นะครับ spoil นะครับ decklist ต่อไปนะหลังวีวีแคนคอลเลคชันมาครับ decklist ต่อไปของเขานะครับจะเป็นไนมีครับ
โอ้ยอีกนานเลยนะอันนั้นอันนั้นภาคดีมาแล้วมั้ง
อืม
มาผ่านไป
เฮ้ยเดือนนี้แหละ
ไม่เดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยขนาดเคียวออฟยังโกหกกูเลย
ไปเคโอเคโอเคออสมาเดือนนี้ไป
มันน่าจะกลางเดือน
อืมสิบสี่
ปล่อย
อือ
เช็ค โอ้ยชิรานุยไปหมดแล้ว Stand and Draw ด้วยตามาของเจ้าจะเห็นทุกจุดจุดจบ ride ชิรานุย Imaginary Gift Protect
อืม
ทิ้ง Protect
สำลักน้ำเลย
ชิรานุยจากนั้นเอา Protect ขึ้นมืออีกรอบ
โอ้ย ทำไปทำไมอ่ะ
นี่แหละเรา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 เล่นขายมี
นี่มันเครื่องดูดทุบพลังตามแมวทั้งสามตัว
มีหนูตัวไหนหน้าหน้าออกจากเกมหน้าหน้าหน้าติมั่ง
ไม่มี
คอชิรานุย คอชิรานุย
อ๋อ
skill ชิรานุยทำชิโอโบโดทำงาน counter blast ทิ้งหนึ่งทิ้งเป็น คิว วันหนึ่งนะเอา front ดีกว่า ไม่ได้เอานี้แล้วกันอ่ะ
อ่ะ
นกเกม
อ่ะเพื่อจำง่ายๆเอาโทเค็นลงมา
โทเค็นใช่โอโทเค็น
แล้วก็ออริวาครับจะรู้ว่าเราก๊อปมา
ใช่วางครับ
อืมสบายที
unit เอ่อเมื่อการ์ดถูกกับโซน
ไม่มี
unit นี้ได้รับห้าพัน
ก็ถ้าทิ้งมือทิ้งอะไรอ่ะลง drop จาก top เกาะจาก deck อะลง drop zone ก็จะบวกห้าพัน
คือไม่นับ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 ทิ้งมือด้วย
โห
ใช่ปะวะ
อืม เออใช่ทิ้งมือด้วย ทิ้งมือด้วยจะบวกห้าพัน ก็จะตกกับเชียร์หน่อย
เอ่อใช้ skill มันลงสนามมา counter blast ดูการ์ดสองใบอ่ะฮะ
มัน มันใช้ไม่ได้ไงมันลงสนาม
ใช่
ก็หาตัวทิ้งมือมีไม่ใช่เหรอทิ้งมือเกลื่อนสนาม
โอ้หมดแล้ว
โอ้มาจบแล้ว
อ่า
แกบวกห้าพันแล้ว
ข้อ skill ครับมาลงสนามมาฮะถ้ามี
เดี๋ยวบอก เนี่ย
unit สามใบหรือมากกว่านะครับทิ้งมือหนึ่ง
เกมไหนบอกไม่มีตบแม่งไง
<laughs>
บวกห้าพัน
บวกห้าพันแล้วไม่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 ใช่ไม่ใช่บวกห้าพัน unit นี้ได้ละสามพัน
เออไอนี่อ่ะบวกห้าพัน
อ่าใช่บวกห้าพัน
ไอโม่อืม
โทษโทษ โทษโทษ พอดี อืม
อันนั้นอันนั้นบวกสองพันสามพันอยู่นี่ ขี้เกียจตัดนะเฟ้ย
อ่าคิดติดอ่า
หมายเลขสองหาหมายเลขสองนี่ไง
บวกสอง บวกสามพันมาบวกสามพันจั่วหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เออ
โจโจหนึ่งแล้วไงแดมหนึ่ง
จั่วหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง
ถ้ามันเคยใช้ความสามารถมันก็จะได้ไงแดมด้วย
อือหือแล้วจั่วเจอแบบโอ้ ปาดเหงื่อเลย ชิลมือตีแล้ว skill บวกหมื่น บวกหมื่นนะบวกหมื่น
เทค
โอเคสอง
เอื้อดออแวนจั่ว
จากนั้นเข้าโซ จั่ว
เอาขึ้นมือไม่ได้ได้แค่จั่วอย่างเดียว
ใช่ ไอ้นี่ก็อาร์มลอยไปเลยมา ปึ๊บจะเป็นบวกเป็นหมื่นสามหมื่นสามจะเป็นอ่าสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งอ่า อ่าจะเป็นสามหมื่นสามหมื่นสาม
เทครอบมา เทคเอื้อสองแดมละ
เข้าโซ เอ้ยชิรานุยสามใบในโซแล้ว
ไว้ตัว
จัว
ตะหลังได้รับบวกได
ได้รับไดอ่ะไดแล้วก็ไอ้นี่บวกหมื่นห้า
นี่ไดหนึ่ง
อืม ใช่ได้บวกหนึ่งไดตีเลย
สิบสี่
สิบสี่เซเว่น
ได้หนึ่งเหรอ
หนึ่งไดเดียว
ปล่อย
เช็คคิดคอทิกเกอร์คีแวบลาชิ
เอื้อสองแดมเลยอ่ะเอื้อฟอนทิกเกอร์
อืม
หกหมื่นห้า
อ่าอ่ามันจะเป็น อ่าใช่ ไปนะครับ สองหมื่นอ่าสามหมื่นสามหมื่นเจ็ดสแวนการ์ดสองได
ไอ้สองได้เข้า กูห้ามิดเลย
เอ้ยทวินไดเฟิร์สเช็ค เซคันเช็ค อือหือไปแล้ว
เอื้อ
โทเค็นแบบมาปุ๊บโบกาเสร็จไปเลย
ไปแนนดอได้เวลาตอนฉันลำแล้ว
คุณผู้ชมครับมือผมมีประมาณสี่ใบครับรวมโปรเทค
Excel
คิดแค่หนึ่งไปเขาเป็นเขาเป็นโปรเทค
เอ Excel เว้ย
ไม่เราเป็นโปรเทคเขาเป็นเอเซลเราแพ้เอเซล
ดูก่อนอ่ะขอที่แถวหน้าก่อนแล้วค่อยกดเทค
เดี๋ยวว่าเล่นเอเซลคุณ
บาร์หนึ่งอ่ะทิ้งมือหนึ่ง สปีเรียการ์ดที่ชื่อฮัมสเกะลงแถวหน้ากี่ใบก็ได้ที่ชื่อไม่ซ้ำกันอ่ะ
ชื่อไม่ซ้ำกัน
อันนี้ดังแล้วก็ อืมอ่ะ บายเก่งเหรอ อยากแค่คิดยากไอ้ตานี้
ไอตอนไอตอนตอนเราแพ้วันไหนแพ้เพราะเขาดูดีกว่าครับ
อ่ะ
จำไว้นะครับคุณผู้ชม วิธีวิธีสู้กับหนูอ้วนง่ายๆครับ เราก็ต้องกำจัดหนูอ้วน
อ่ะ
ด้วยเครื่องมือทำความสะอาดไวคูเชอร์
นำสองใบกับใต้กอง ตัวนี้บวก สามพัน เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เบรก สามพัน จำได้
เอ๊ะจำได้ด้วย
ไม่จำได้เคาน์เตอร์ได้เฉย
เอ้า
อ่ะนำกลับสองใบนำกลับมันไม่มีให้นำกลับแต่ก็ได้งานแบบ ปุ๊บบอกว่ามันนำกลับสองใบ อ่ะคอ ไหมเอาไหนดีเอานี่ฝาโซหนึ่ง soul charge หนึ่งได้เออนำมือไปเข้า soul อ่ะอันนี้เข้า soul แล้วกัน จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค มาวิ่งก่อนหมื่นสอง
โนโอกาส
ดีมาก เช็ค front trigger ฐานะบวกหมื่น
โอ้โหแถวหน้าหมื่น
ไว้ตรงนี้อ่ะ
แถวหน้าหมื่นอ่ะ
อ่ะ มาไม่การเช็ค dam ก่อน
เช็คตกคีโอแวน
อืม
เฮ้ยเราเรานี่มาดูแข่งจริงเล่นเด็กนี้
อ่ะทิ้งมือสองใบเป็นค่า cross
โอ้
แสดงการ์ดใต้กอง ถ้าไปแฮมเกรดสาม superior ride
อุ้ยนี่ไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
อืม โมมากอะ Excel ทู จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นบูสเทค
skill อันนี้
ทิ้งมืออีกสองใบ
ได้เอเซล
Excel ทูอีกใบหนึ่งไปบิว โอ้โหตัวลงไปติดกัน จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบหลังจากนั้น superior call การ์ดติดชื่อแฮมหนึ่งและแฮมสองโดดช่อง rear guard
ดีนะที่กินข้าวเช้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวเหมือนวันนั้นอีก
โอ้ย เอ้ย เหลือชุดเดียวพอดี
อุ้ยเลือกไม่ถูกเลยหนูตัวไหนหน้าเตะ
อืม อืม ไอตัวนี้จะบวกสามพัน สามพันหมดแล้วมั้งอันนี้บวกสามพัน สองใบนี้บวกสามพันและตัวนี้จะบวกสี่พัน
อืม
หมายเลขหนึ่งอยู่ไหนหนึ่งหมดหนึ่งไม่ได้ออกมามั้งอันนี้นี่แล้วก็จากนั้นเทคแฮมดังใบนี้ลงล่าสุดป้าหนึ่ง
แฮมดัง อาดังที่เป็นอาส่วนของจมูกใช่ไหม
ดัง ยัดบวกหมื่นบวกหมื่นจั่วอีกหนึ่ง อ่ะแวนดิกสองหมื่นได้เดียว เดี๋ยวหนึ่ง
อาไดเข้า
เดี๋ยวเข้านะ
อืมใช่อันนี้ยืนสองสอง
นี่ draw trigger ออ้แวน
โอ โอ้ย damage ตัวเช็คตัวเออ
อืมคุณจะรับ wave ได้เปล่า
รับได้
โอ้ย อันนี้จะเป็น อือฮึมันจะบวกไปเป็นหมื่นสองสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดตก front ไปลูกหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
พวกนี้จะไม่ได้ front นะสองตัว
อืมยี่สิบเจ็ด ปล่อยสัก dam หนึ่งแล้วกันเช็คตก no trigger
อ่ะฮะสองหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นอะไร
สามหมื่นเป๊ะเลยอ่ะ
ไออาร์เคสามหมื่นเจ็ด ให้หมื่นห้า
อ่ะ อันนี้จะเป็นสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสอง
เออสามหมื่นเจ็ดเหมือนกัน
อันนี้จะเป็น อ่ะฮะสองหมื่น สองหมื่นเจ็ด
ให้หมื่นหนึ่ง
ไม่เข้าละ เทิร์น
โอ้ย รอดไปได้เสียมือการ์ดเป็นมือน้อยครับจำไว้ครับกักเอ่อปล่อยแดมดีสุด
อืม
เข้า turn stand and draw มือมีกี่ใบครับ
เว้ยเด็กเนี่ยมือแค่ห้าใบ
มือแค่ห้าใบตัดอีกหนึ่งใบไม่คุ้ม
มันน้อย
<laughs> ride
โอ้ย
มากอตามมานะชิโนโอเบโร
อืม
เลือกไม่ถูกเลย ไอตัวเนี้ยน่าสนแฮมดัง
ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้
ใช่ทำอะไรไม่ได้แต่หน้าแต่หน้าบาย
คุณไม่มี นี่บัตร
ไม่เคยทำอะไรไว้จำได้ครับคุณผู้ชมมันเคยทำอะไรผมไว้
บวกอยู่ไหมล่ะ
เอ่ออืม อืม
ไม่อยากเป็นวิลเลเจอร์ตอนนี้ เราไม่อยากขายข้าวสารเสียให้คุณ
โอ้ยจาเมียวผมไม่ได้ใช้เธอหน้าคอจาเมียว
เปิดมาเลย
ไม่ไม่จะขอตัวนี้
โอ้ยหรือว่า นั่นเหรอ
เออใช่ โอ้ skill ไม่ลงสนามเลือกอาจารย์เมียวจาเมียว boost ได้จากนั้นถ้าไม่ได้เลือกตัวมันเอง soul charge
อืม
soul เป็นคี very good
ไหนดูได้โอ้ย ดูที่ดีๆนะครับ
ข้อ skill ไม่ลงสนาม counter blast soul blast จูหนึ่ง บวกหกพัน
อืมตัวให้ออกมาก่อนเดี๋ยวหาเคาน์เตอร์ ให้
soul blast soul blast จูหนึ่งบวกพัน
ลำไปก่อนลำไปก่อนหาเคาน์เตอร์ให้
จั่วได้เฮี้ยมาก
โอ้ย
คุณผู้ชมดูครับคุณผู้ชม
แกไม่รอแล้ว
โอ้ย protect ไม่จำเป็นวะ skill ของชิรนุนทำงาน counter blast เอาแฮมดำ
โอ้ย
บาย ใช่แล้วก็ทิ้งหนึ่งทิ้งเป็น protect
จะให้จำง่ายๆว่ามีเทคอะไรมั่ง
อืม อืม อันนี้บวกห้าพันด้วย skill คอน
มีโทเค็นอยู่ในสนามนะ
บวกห้าพันโอเค แล้วเปิดก่อนเลยหมื่นสองตี van สอง drive
อันนี้
twin drive first check draw trigger เชื่อมั่นในคีสิ
ว่าหมดกองแล้วนะ
ยัด van จูหนึ่ง second check อ้า
อ่า heal trigger ด้วย
คิวไม่ได้
ออ vanguard แต่ฉันมีพลังไงล่ะ
เอ้ยเรายอมไม่ได้ไปหนึ่ง ไปหนึ่งอิชิโนบุหมื่นอ่าเดี๋ยวฉันจะตีเลย สองหมื่นเจ็ดตี van
ส่วนทำไมถ้ากูมี พี จี อยู่
twin drive first check second check ทำไมนี่ไม่ขึ้นมือ
ไม่บอก
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดอ่าหมื่นเจ็ดสองหมื่นสองสอง ใส่ van
อินเตอร์เซป
โอ้โห บูโจมตีจะเป็นอันนี้จะบูอาจจะเป็น
อันนี้จะหมื่นห้า
สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่ง
อันบวกหกพัน
สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งอาสองหมื่นหกตี van ไม่ดิสองหมื่นเจ็ดตี van โอ้ จบ turn แล้ว โอ้ย
ไป
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเราเรา เรามีการ์ดในมืออยู่เพียบพร้อม
เพียบพอ
เวฟแค่นั้นทำอะไรผมไม่ได้หรอก
อืม เดี๋ยว Excel มาเพิ่มสองใบไปขอคนในงาน
ไปขอใครมา
จะว่าในช่องแถวนี้แหละ Excel ทู
อ๋อรู้เลยใคร
มาคอก่อนแล้วก็ค่อยจ่าย skill ปาร์สอง ทิ้งมือไม่ทิ้งมือหนึ่งใบ ดู top คอเอ็มสเกตกี่ใบก็ได้ ตรงแถวหน้า
ไอ้ถ้าเขามีมือมากกว่าสิบใบจะจะไล่จาเมียว
อืมมือฉันน้อยเด็กนี้มือน้อยอยู่แล้ว
ใช่มือน้อยมากเท้งมือสองครับได้เอเซลเท้งมือสองได้เอเซลแล้วก็ไลท์
มันบอกชื่อไม่ซ้ำกัน
ที่สภาพถ้า มันเคยมีคนเล่นอาแฮมสเกะ เอ็กเซล หนึ่งไหมเนี่ย
มี นี่แหละอีนี่แหละขอนี่ดีกว่า
เพราะว่าอะไรไม่มี เอ็กเซล สอง
มันถ้าอยากให้มันแรง Excel หนึ่งอะแรงจริงแต่ว่า
แต่คือมือน้อย
ใช่แป๊บนึงฉันนึกดีๆก่อนว่า
อืม
ฉันขอนี่ไปแล้วนี่ไปแล้วฉันต้องคิดดีๆ เพราะฉันอาจจะโดนปิดได้ อันนี้
ไม่ ถ้าวิธีรอดไปหนึ่งน้ำฮิวแป๊บน้ำฮิว อ่ะไปหนึ่งใบ
ปุ๊บปุ๊บอ่ะตัวนี้ ตัวดีทาย อ่ะกลับกองแล้ว ตัวนี้โดนคอด้วยความสามารถ อ่ะคอลงมาลงสนามนำ สองใบ เอาพุทธเอาพุทธ ไปเดี๋ยวขอวนเทคตัวนี้ก่อนโซหนึ่ง ปุ๊บ นำมือหนึ่งใบที่เป็นเกรดสองต่ำฝาเข้าโซ จั่วหนึ่ง แหมจั่วได้ดีมากเลย
เย่
ดูดิ
ไอ้ที่ชะตากรรมเดี๋ยวใครบางคนแถวนี้
อ่ะนำสองใบไปเลี้ยงไว้ใต้กล่อง ติดชื่อแฮม
ใหม่นั้นนินจาจะโอ้โห เทพเจ้ากูแพ้ถ้าถ้าถ้าเจอนี่ผมแพ้ถ้าตายนี่ผมแพ้แล้วผมจะโดด ในยาง
ผมหมดมือเลยอะ
เออ
หมื่นสองสองไหน
มือสองสองไดส์ สิบไดเข้า
โน
โอ
เวน
้
ฮิว trigger ด้วยโอ้ยจั่วก่อนไม่ได้เออไม่มี trigger
โอ้ย
heal หนึ่ง dam ไอ้ไม่ได้ heal ดีกว่าลืมมา ออแวนเลย เขาละ
เช็คตัว
เออ ไปตัวหนังยางซะ
โอเคไปเลยอย่างแบบ
เอออืมเก่งมากเลยที่รอดมาถึงตาที่สอง
แฮมสเกตมันเก่งจริงเว้ย
หนูตะเภาโนหนึ่ง